เรียกได้ว่าการประกวดกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นนะครับสำหรับเวทีการประกวดนางงามนะครับอย่างมิสแกรนด์สระบุรี 2025 นะครับส่วนทางด้านหลานสาวของแพทณปภานะครับอย่างนาฟเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับก้าวเข้าสู่กองประกวดนะครับด้วยชุดราตรีสีชมพูนะครับแบบจัดจ้านเลยแบบว่าโอ้โหเด่นมากใครๆก็ต้องมองในวันนั้นนะครับแต่ยังไม่ทันได้เข้ากองประกวดอย่างเป็นทางการนะครับนาฟก็ดันป่วยกระทันหันนะครับต้องรีบพาเข้าไปส่งโรงพยาบาลพร้อมกับโพสต์ขณะนอนกำลังให้น้ำเกลือและได้เขียนแคปชั่นว่ารถไฟไม่ได้ขึ้นนะเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วตัวยังไม่หายยุบน้ำเกลือเลยเมื่อวานน่ะกระทั่งต่อมาก็ทำให้แฟนๆใจหายไม่น้อยนะครับเมื่อนาฟตัดสินใจขอถอนตัวจากการประกวดมิสแกรนด์สระบุรีครับโดยนาฟได้อธิบายว่าอย่างแรกนะครับนาฟต้องขอโทษทางกองประกวดมิสแกรนด์สระบุรีด้วยซึ่งร่างกายนาฟไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้และคุณย่านาฟก็ป่วยกระทันหันวันเข้ากองประกวดได้ฝืนร่างกายตัวเองถอดสายน้ำเกลือเพราะคิดว่าตัวเองจะไปไหวแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่โรงพยาบาลก่อนวันเข้ากองนะครับนาฟก็เป็นลมเพราะฝืนร่างกายตัวเองแต่นาฟก็ยืนยันคำเดิมนะครับว่าอยากสนับสนุนเวทีมิสแกรนด์สระบุรีและนาฟก็ยังเคารพแม่มอร์ฟีนมากๆนาฟขอขอบคุณทีมงานมิสแกรนด์สระบุรีทุกคนนะครับที่เอ็นดูนาฟและขอขอบคุณด้อมทุกคนที่พร้อมสนับสนุนนาฟขอบคุณแม่ๆกระเทยในเพจนางงามทุกคนค่ะ